พึ่งนะคะ เอ่อของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะซึ่ง ตัวหนูเองนะคะก็รักแล้วก็เคารพนะคะแม่พึ่งมากๆนะคะแม่พึ่งเปรียบเสมือนอาคุณครูบาอาจารย์ของหนูนะคะ ทุกครั้งที่หนูได้นำเพลงแม่มาร้องนะคะหนูรู้สึกภูมิใจมากๆนะคะแล้วก็ยินดีปลาบปลื้มมากๆนะคะทุกครั้งเลยนะคะที่ได้ร้องเพลงของแม่พึ่งค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวหนูขอ ขอโอ้โห เรียกป้าแจงมาได้ไหมคะป้าแจงมานี่หน่อยค่ะอ่านอ่านให้หนูหน่อยนะคะ อ่านมาลัยให้หนูหน่อยนะคะมาลัยมาลัยว่ามีใครบ้างคะ ข้างหลังก่อนเลยค่ะ พลังเงียบนะคะขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบค่ะขอบคุณนะคะดูแลหนูมาตั้งแต่แรกเลยนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้ก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ของสวนแตงนะคะ สวนแตงการกลใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะขอเวลาอ่านก่อนนะ เอฟ ซี บ้านเซฟโซนนะคะอ๋อ บ้านเซฟโซนขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะมีของแม่ๆนะคะเป็นอันสรุปว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจนะคะขอให้พ่อพ่อแม่แม่ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกๆกลุ่มหน่อยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วหนูโฟกัสที่การร้องเพลงนะคะมาลัยน้ำใจ ก็คือเป็นสิ่งที่ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ หนูก็จะได้เก็บนะคะเอามาลัยน้ำใจนะคะไว้เป็นทุนการศึกษานะคะ เพราะว่าหนูโฟกัสเรื่องเรียนด้วยนะคะร้องเพลงไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องเรียนได้ด้วยนะคะเพราะว่าอนาคตสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นหนูจึงอยากขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกๆกลุ่มเลยนะคะทุกๆคนด้วยนะคะที่ดูแลหนูมาตลอดนะคะไม่จำเป็นว่าต้องอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนนะคะอยู่ได้ทุกกลุ่มนะคะเพราะว่าทุกกลุ่มก็เป็นกลุ่มที่อ่า ที่รักแล้วก็ปรารถนาดีต่อหนูนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กลุ่มไหนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่รักในเสียงเพลงของต้นข้าวเหมือนกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้มีตุ๊กตามาแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอ๋อ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเอ่อ เนื่องด้วยนะคะเอ่อ เนื่องด้วยตอนนี้นะคะ สถานการณ์นะคะทางชายแดนของประเทศเรานะคะ อ่าก็พวกเราก็ได้แต่เฝ้าจับตามองนะคะในเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทหารนะคะของของบ้านเรานะคะ เอ่อที่ช่วยกันรักษาชายแดนนะคะของประเทศไทยเรานะคะหนูขออนุญาตนะคะมอบเสียงเพลงเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกๆคนค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวนะคะพี่ๆทหารทุกๆคนเลยค่ะ เชิญรับฟังค่ะ